ใส่ปุ๋ยทุเรียนแบบไหนให้โตเร็ว ครับผมสวัสดีครับเจอกับผมอีกครั้งครับผมกับช่องเกษตรบัณฑิตครับผม ครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับ มาใส่ปุ๋ยทุเรียนนะครับ ตามรอบ ปกตินะครับ หลังจากที่ได้ คลิปที่แล้วนะครับ ตอนที่แล้วได้ทำการนะครับ ฉีดพ่นทางใบแล้วก็ผสมยาฆ่าแมลงพร้อมปุ๋ย พร้อมฮอร์โมนนะครับแคลเซียมโบรอนต่างๆ ก็คือ ในคลิปที่ ฉีดพ่นนะครับกับเครื่องยนต์สายยาว100 เมตรครับผม หลังจากนั้นนะครับ ต้นทุเรียนก็เริ่มมีการแตกใบอ่อนนะครับ แล้วก็เริ่มมีการก็เรียกว่า แตกใบเปสลัดเสริมเพิ่มเติมขึ้นมาใบเปสลัดรอบที่แล้วที่ทำการฉีดพ่นก็เริ่มแก่นะครับ แล้วก็เริ่มจะมีการแตกยอดสร้างยอดเพิ่มเติมขึ้นมาครับผมก็หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่ได้ทำการฉีดพ่นเสร็จแล้ว ผมก็จะมาใส่ปุ๋ยนะครับ เพื่อกระตุ้นนะครับลำต้นและก็กิ่ง เพราะว่า ทุเรียนแปลงนี้นะครับ ก็คือมีลักษณะที่กิ่งใหญ่และก็โต พร้อมที่จะติดผลผลิตได้ในปีหน้าครับผมก็จะเตรียมความพร้อมนะครับ โดยการสร้างชุดใบแล้วก็ตัดแต่งกิ่งแขนงต่างๆนะครับ ก็กิ่งแขนงต่างๆ ที่มีอยู่ในต้นนะครับ รอบที่แล้วผมก็ยังไม่ได้เอาออกไปนะครับ เพราะว่า จะได้เป็นตัวช่วยนะครับ รับปุ๋ยนะครับ ที่เราฉีดพ่นจะได้ไม่สิ้นเปลือง แล้วก็ได้รับก็เรียกว่า ได้ประสิทธิภาพเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับสูงสุดครับผมโอเคครับ ก็ปุ๋ยที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นสูตร ของ ยาร่ามิรานะครับ เป็นสูตรเสมอก็คือ 15 15 15 ครับผม เป็นตัวที่บำรุงทุกส่วนของต้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นกิ่งก้านใบนะครับ ก็คือจะเป็นสูตรเสมอก็คือดูแลให้ทุกส่วนนะครับ เป็นสูตรที่เขาเรียกว่าเบสิกแล้วก็ ง่ายสำหรับเกษตรกรมือใหม่ครับผมที่ไม่จำเป็นจะต้องไปศึกษาหรือว่ามีความรู้เกี่ยวกับ ธาตุอาหารนะครับ ค่า NPK นะครับไนโตรเจนฟอสฟอรัสหรือโพแทสเซียมอะไรมากมายก็แนะนำนะครับ ให้ใส่ตัวสูตรเสมอไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราค่อยๆศึกษาแล้วก็เสริมเพิ่มเติมว่า หลังจากนี้นะครับ หรือว่าหลังติดผลออกดอกเราควรจะใส่ปุ๋ยสูตรไหนนะครับ หนักหน้าหนักกลางหรือว่าเน้นหลังครับผม ตัวนี้นะครับก็จะเป็นสูตรเสมอครับผม ก็มีเพื่อนๆ FC นะครับ เคยคอมเมนต์ว่า ปุ๋ยกระสอบหนึ่งไม่ถึงพันนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ปุ๋ยตัวนี้นะครับก็คือเมื่อ 3-4 เดือนที่ผ่านมานะครับ ติดหลักกระสอบละ 2,000 บาท ซึ่งค่อนข้างจะสูงมาก ดังนั้นนะครับ ผมก็จะเน้นใส่พวก ปุ๋ยหมักนะครับหรือว่าปุ๋ยชีวภาพอัดเม็ดซะส่วนใหญ่ครับผมก็จะ ไม่ได้ใส่ตัวเคมีตัวนี้มาได้สักระยะหนึ่งแล้วครับผมเพราะว่าราคามันค่อนข้างจะสูงครับผมและต้นทุนเกษตรกรค่อนข้างจะเยอะดังนั้นนะครับก็เลยใช้ตัวปุ๋ยที่เราสามารถทำเองผลิตเองนะครับราคาย่อมเยาถูกลงกว่าไปก่อนได้แต่ถามว่าตัวเคมีนะครับมีความสำคัญไหมมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งครับผมต้นทุเรียนจะโตได้หรือว่าจะ ใบจะสวยสมบูรณ์นะครับก็คือจะโตเร็วจำเป็นจะต้องมีเคมีสลับควบคู่กันเข้าไปครับผม โอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะ ใส่ตัวนี้นะครับก็คือไม่ได้ใส่อะไรเยอะแยะมากมายนะครับก็สักประมาณ3กำมือนะครับก็คือจะเน้นการใส่น้อยๆแต่บ่อยครั้งก็จะใส่ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือให้ห่างจากทรงพุ่มนะครับให้ห่างจากลำต้นค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว เพราะว่า ต้นทุเรียนนะครับค่อนข้างจะโตแล้วก็ใหญ่มากเลยครับผมไม่จำเป็นจะต้องใส่ ชิดกับลำต้นจนเกินไปเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่ปุ๋ยนะครับใกล้ๆกันครับผม ครับก็ตรงนี้ผม หยิบมาประมาณนี้ครับต้นขนาดนี้ ก็ประมาณสัก5กำมือครับผมก็คือจะใช้วิธีการหว่าน นี่นะครับบริเวณโคนก็คือหว่าน ใกล้ๆกับปลายๆทรงพุ่มครับผมก็คือจะไม่ใช้วิธีการ เขาเรียกว่าหว่านชิดลำโคนอีกแล้วนะครับเพราะว่าทุเรียนค่อนข้างจะ โตมากเลยทีเดียว แล้วเรื่องกิ่งแขนงพวกนี้นะครับก็หลังจากที่ ใส่ปุ๋ยนะครับหรือว่าก่อนใส่ปุ๋ยก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับก็คือตัดแต่งให้เรียบร้อยนะครับสำหรับต้นนี้ยังไม่ได้แต่งนะครับก็จะอัดคลิปแล้วก็ลงคลิปให้เพื่อนๆดูก่อนแต่ถ้าเป็นต้นข้างๆนะครับก็มีการตัดแต่งไปเรียบร้อยแล้วครับผม ตัวนี้นะครับก็จะมีความสมบูรณ์แข็งแรงมากเพราะว่า ตัวนี้จะเป็นตาดอกนะครับหรือว่าตาใบจะเป็นตาเดียวกันครับผม ในส่วนนี้นะครับเพื่อนๆเคยสอบถามว่าสามารถเอาไปเสียบยอดนะครับเอาไปเสียบข้างได้ไหมครับผมก็เป็นตัวที่แนะนำเลยนะครับก็คือสามารถเอาไปเสียบยอดหรือว่าเสียบข้างได้แต่ว่าเพื่อนๆต้องรอให้ใบก็ตรงนี้นะครับมีเริ่มแก่สักนิดนึงครับผม แล้วก็อ่อนๆแบบนี้จะไม่สามารถเสียบได้ต้องรอระยะเวลา ให้แก่สักนิดก็จะประมาณนี้ครับ ประมาณนี้อันนี้เมื่อปลายยอดเริ่มแก่ก็เพื่อนๆสามารถตัดแล้วก็เอาไป ใช้ในการเสียบยอดได้ครับ ก็ เดี๋ยวผมจะตอบคำถามนะครับแล้วก็ให้ดูลักษณะ เขาเรียกว่า เพื่อนๆหลายท่านจะสอบถามว่าต้นทุเรียนป่ากับต้นทุเรียนบ้านนะครับแตกต่างเลยหรือว่าโต เมื่อปลูกพร้อมกันจะโตกัน ทันไหมอันไหนจะดีกว่าเดี๋ยวจะมีต้นสาธิตนะครับให้ดูข้างๆอันนี้จะเป็นลักษณะการตัดแต่งนะครับก็คือเพิ่งตัดแต่งเสร็จเมื่อตะกี้ครับผม เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับผมว่าทุเรียนป่ากับทุเรียนบ้าน เมื่อปลูกพร้อมกัน ต้นไหนจะโตเร็วกว่ากันครับผม ก็เป็นแปลงสาธิตนะครับที่ทำการปลูกพร้อมกันว่า ปลูกชิดติดกัน ลงพร้อมกันแล้วก็อยู่ในหลุมเดียวกันนะครับ สังเกตดูด้านซ้ายครับผมจะเป็นต้นทุเรียนนกหรือว่าทุเรียนป่า ยอดจะพุ่งขึ้นไปนู่นครับผมแล้วก็ด้านขวาจะเป็นทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองหรือว่าทุเรียนเบญจพรรณ ลักษณะทรงพุ่มและก็ยอด ปลูกพร้อมกันครับผมทุเรียนป่าสามารถโตแซงทุเรียนพันธุ์เบญจพรรณหรือว่าทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองได้สบาย ส่วนลักษณะโคนและก็ลำต้น นี่นะครับลักษณะโคนแล้วก็ลำต้น ด้านนี้จะเป็นทุเรียนนกหรือว่าทุเรียนป่านะครับด้านขวาจะเป็นทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองหรือว่าพันธุ์เบญจพรรณทั่วไป ที่เราเอามาลงแปลงนะครับหรือว่าใช้เป็นต้นต่อพันธุ์ดีที่ใช้ในการเสียบยอดเสียบข้างครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณมากในการรับชมครับผมก็ทำขึ้นมานะครับตอบคำถามเพื่อนๆ FC ว่า ทุเรียนป่ากับทุเรียน พื้นเมืองนะครับอันไหนดีกว่ากันโตเร็วกว่ากันครับผมคลิปนี้ก็น่าจะเป็นการไขคำตอบให้เพื่อนๆได้อย่างดีครับผมเพราะว่ามีตัวอย่างลักษณะ การปลูกที่พร้อมกันอยู่ในหลุมเดียวกันครับผม ทุเรียนป่าโตเร็วกว่าครับ ก็ในช่วงแรกๆนะครับก็รู้สึกว่าทุเรียนป่าจะตามหลังทุเรียนเบญจพรรณสักนิดนะครับหลังจากที่เขามีการก็เรียกว่า สร้างยอดสร้างรากนะครับหรือว่ามีการตั้งลำหรือว่าตั้งตัวได้ก็จะแซงทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองได้สบายครับผม ยอดทุเรียนป่าจะอยู่ด้านซ้ายยอดทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองจะอยู่ด้านขวาครับผม ก็โอเคครับก็ขอบคุณมากในการรับชมครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆบ้างนะครับเพื่อนๆท่านไหนที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผู้สร้างได้สร้างสรรค์วิดีโอดีๆต่อไปในอนาคตด้วยครับผม เจอกันคลิปหน้าตอนหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบเป็นแค่นี้ครับผม ครับสวัสดีครับ